ของที่ราชการช่วยก็มีพวกที่อาบน้ำเครื่องสระผม พวกกาแฟไมโลอะไรของกินของแห้งนี่แหละ แต่ที่จะซื้อได้ต้องมีไอตัวเขียนตัวหนังสือสีแดงว่า MyKasih เท่านั้นนะ ถึงจะซื้อได้ ถ้าไม่มีก็แปลว่าซื้อไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ย ตอนนี้ก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย เพราะว่าคนหนึ่งได้100 เหรียญเพื่อซื้อของพวกนี้น่ะ